โอ้โห สวัสดีค่ะพี่พี่
อ้าวสวัสดี
มากันเยอะเลย
โอ้โหไม่ธรรมดาเพราะว่านานๆพวกพี่จะรวมตัวกันได้สักทีหนึ่งเออ
เดี๋ยวนะแล้วอีกคนไปไหนอะคะ
ใครอะ
เหน่งจ่ายอะพี่เขาฮอตไม่ใช่หรอ
ไอ้เน่งอะจะไปถามถึงมันทำไม จริงๆแรกๆพี่รักมันมากเลยนะพอหลังๆมาเนี่ยเริ่มไม่รับผิดชอบงานแล้วได้ข่าวว่าติดนะ
ติดงานเหรอคะ
ติดเมาเนี่ย ติดเมาไม่เท่าไหร่นี่ไปติดค่าเบียร์ค่าเหล้าเขาที่ร้านของชำอีก
พี่หลุยใครเลือกเสื้อให้เหมือนเจ้าของวงปีพาดมากเลยแต่งตัว
ไอ้แป๊ะไอ้แป๊ะให้มาไอ้แป๊ะให้มา
พูดถึงจีน่า
คะ
ดูแลตัวเองดีมากเลยนะ
พี่ ผู้หญิงก็ต้องดูแลตัวเองป้า
เออเลิกดูแลตัวเองเถอะ
บ้าพี่บอลเป็นผู้หญิงก็ต้องดูแลตัวเองจะให้เลิกจะให้หยุดดูแลตัวเองได้ยังไง
เอ้าแล้วหันมาดูแลน้องพี่แทน
เดี๋ยวเอาจริงอะเดี๋ยวกลัวจะมองหน้าน้องมันไม่ติดด้วย
น้องเข้ามาเนี่ยเลิกเล่นเกมได้ทันทีหนู
เอ้าก็มันน่ากดดิ
เฮ้ย
เกมอะไร
กดเกมเหรอ
กดจีน่า อย่างเงี้ยจะกดให้ปุ่มบุ๋มเลย
ไม่ได้มุกจากใจ เออเอาให้สุดเว้ย ถึงว่า
ยาวไป
ไม่ได้เล่นเกมโทรศัพท์เหี้ยมึงเลย
เออเพราะมันบอกเพราะมันบอกไม่มี ไอโฟน
นี่เล่นเกมกับเจ้างูน้อยเหรอ
แหมเห็นพี่ๆหยอดกันแล้วหนูขอหยอดบ้างได้ไหมคะ
ตายแล้วมาหยอดเอางี้ละกันอยากให้เมย์มาหยอดพี่มั่งนี่
นี่เลยค่ะหยอดหวานหวานด้วยนมข้นหวานตาพาเรตอร่อยอย่างมีระดับที่ทุกคนต้องริมรองค่ะ
อุ้ยตาย
พี่อยากลองชิมไหมคะ
อุ้ยตายแล้วอุ้ยแบบพี่อยากได้สิแต่จะอยากให้เมย์ป้อนพี่อยากโดนป้อนพี่อยากโดนป้อน
โอ้ยได้เลยค่ะลุง
ลุงพ่อพี่ พี่
อ๋อพี่หลุยค่ะค่ะ
ป้อนป้อนป้อน
ได้เลย
พี่หลุย
อะ
อย่างพี่ไม่น่าหยอดความหวานนะ
ทำไม
พี่น่าหยอดยารังแคมากกว่า
ในบทไม่มีนะตุ๊กจำได้
อ่าอ่าอ่า เป็นไงคะ
หวานหวานจริงๆเอาอย่างนี้เมย์ จัดมาให้พี่เลยหลายๆแพ็คเพราะพี่อยากเติมความหวาน
ได้เลยค่ะพี่หลุยนี่เลยนี่เลยค่ะจัดไปเลยนะคะ
โอ้โหมาทั้งแพ็คเลย
เจอน้องจีน่ามานะ
ทำไม
หลายครั้งแล้วนะอยากจะบอกความในใจเหมือนกัน
เอามารอเลย
เห็นน้องจีน่านะทุกครั้งเลยจะต้องกลับไปชัก
เฮ้ยพี่ตักมาพูดชักช็อกอะไรบนที่สาธารณะบ้าน่าเกลียด
ชักไม่แน่ใจแล้วว่าคนหรือว่านางฟ้า
นี่หนูเห็นพวกพี่แบบเป็นตลกกันใช่ไหมแล้วก็แบบมียิงมุกสาวๆมีจีบสาวๆเวลาจีบสาวๆเนี่ยมีมุกอะไรกันเด็ดๆไหมคะ
คนอย่างพี่ถ้าจะคิดรักใครรักไม่ยาก
นี่
แต่พี่ไม่อยากรักใครให้ใจเผลอ
นี่
ถ้ารักแล้วต้องเทิดรักให้เลิศเลย
นี่
รักเพ้อเพ้อรักทำไมรักไม่เป็น
เอาอีกเอาอีก
รักแรกมันแยกยาก รักมากมันยากแยก แต่ถ้ารักเธอคนแรกถ้าจะมาแยกก็คงจะยาก
เอาอีกเอาอีก
เอาอีก
หากแม้นมอดมวยสิ้นดินฟ้า star ดับ
เฮ้ย star นี่อะไรพี่
เอาแปลหน่อยดิ
ดวงดาว
ดวงดาวดับ
The sun ลับ
อะไร sun
พระอาทิตย์ลับ
ขอบฟ้าหมดราศีหาก the moon
อะไร the moon
ขี้
ดวงจันทร์
ดวงจันทร์
หาก the moon สิ้นแสงแห่งราตรี ตัวพี่นี้ยัง love อยู่แต่ผู้เดียว
เอาอีกเอาอีก
มัดแล้วมัดแล้ว
พี่อะพี่มีไหมพี่
คนอย่างพี่อ่ะอย่าสะกิด เดี๋ยวเครื่องติดแล้วจะพูดไม่ถูก
อยากพูดไม่ถูก
ของเยอะของเต็มหัวหมดว่าไงสุดหล่อปูนพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมยัง
เดี๋ยวนี่ก่อ นี่ก่อก่อสร้าง มึงไม่อ่านค่าถังปูนมั้ยเนี่ย
เอามาก่อนเอามาก่อน
เออเวลาอกหักขับรถจะเปิดเพลงเศร้า เพราะรถอ่ะมีที่ปัดน้ำฝนแต่คนอ่ะไม่มีที่ปัดน้ำตานะจ๊ะ
โอ้โห
โอ้พี่มุกไปแล้วแต่หนูอยากรู้ว่าแบบมีวีรกรรมจีบหญิงนะ
ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว
ยังไงพี่นุ้ยจ๋า
นิ่งๆ
พี่นุ้ยไม่ชงชาง
ไม่จู่โจมไม่โชงชางไม่โชงชางถ้าโชงชางเรา ไม่ดีไงผู้หญิงบางทีก็ไม่รู้ว่าเขาอายหรือเปล่า เขาอายเพื่อนไหมอายอะไรไหมค่อยๆเข้าไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆคุยค่อยๆพูดอันเนี้ยไปแบบสุภาพบุรุษไม่ใช่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนู่นนี่นั่นหมาหยอกไก่โอ้โหมือไวเป็นปลาหมึกไม่ได้ ไม่ได้
ของพี่ของพี่ก็สายเดินแรง เดินแรงก็คือ ตื้อแหละตื้อเหมือนกันแต่ว่าเดินแรงกับ entertain อ่ะก็จะมีสูตรเลย จีบคนนี้ตื้อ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 พอเขาโอเค อ่าอาทิตย์แรกก็กินข้าวไปก่อน อ่าหลังๆเริ่มดูหนังจบที่ร้านเหล้า
อ่าจะจะมี step
ใช่ใช่อาศัยตอนผู้หญิงเมาไปแหละเราก็จัดเขาเลยไอ้อีแจงอีแจงนี่หมดแสงโสมไปหลายขวดแล้ว
กินไม่ขวดเลยเหรอ
เขากินแสงโสมตอนแรก
กินแล้วสภาพเขาเป็นไงป้อแป้ไหม
ไม่ป้อแป้ไอ้นี่รู้มากอีนี่อีนี่เมารู้มาก
มันรู้มากไงวะ
เป็นคนอื่นอ่ะแบบกินเหล้ากันแมตช์แรกอ่ะเปี้ยๆอย่างเงี้ยไปห้องได้ไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่ไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่แต่อีแจงอ่ะหลายครั้งแล้วเฮ้ยกินต่อปะไม่ไหวกูเมากลับบ้านแล้วหลายรอบ อีนี่เปลืองมากเกือบหมดโรงงานอ่ะแสงโสมอ่ะ
ของพี่บอลอ่ะ
เออพี่บอลน่ะพี่บอลต้องมีดิพี่บอลน่าจะเด็ด
คือเมื่อก่อนจะเป็นกระเทยเขาคนผู้หญิงนึกว่าเป็นกระเทย
แต่จริงๆตอนเด็กๆหนูคิดว่าพี่หนูนั่งดูอยู่หนูคิดว่าพี่เป็น
เขามาถามพี่เป็นกระเทยหรือเปล่าอ่ะลองดูสิคะ
เขาหล่อ
อืมดูสิน่ารักจริงเลยอ่ะก็อะไรคือแบบอารมณ์ประมาณนี้ นั่นแหละ
มันเข้าคนง่ายไงเข้าคนง่าย
เอาจริงๆคือเธอบางทีก็ ลอยๆไปอะไรอย่างเงี้ย น่ารักจังเลยโทษนะลูกน่ารักจังเลยแล้วคืออะไรแบบ ให้รู้ว่า เฮ้ยมันใช่ก้ำกึ่งก้ำกึ่งแล้วอยากคุยเออ
หนูนี่นะหน้าตาอย่างหนูนี่นะถ้าอยู่คาเฟ่เป็นนักร้องคาเฟ่นะโอ้โหตลกเข้ามาหาหนูทุกวันเลย
จริงเหรอ
จริง
สวยอ่ะ
ใช่ใช่
แย่งเลย
จริงว่า
เผลอนี่พุ่งไปก่อนเพื่อนนู่นน่ะ
เนี่ยหนึ่งหนึ่งในนั้นหนึ่งในนั้นต้องบอกแล้วน้องห้อยพระอะไร
อันนี้ เนี่ยสไตล์พวกพี่ก็ประมาณ
แล้วจีน่าชอบแบบไหนจะชอบชอบ feel ไหนที่สุด ผู้หญิงอันหนึ่งแล้วจะไม่ชอบผู้ชายขี้อวดขี้
ใช่รำคาญชิบหาย
ผู้หญิงจะไม่ชอบ
อวดไป
นี่ยิ่งรวยแต่ขี้อวดนี่ยิ่ง
ไปไกลๆส้นตีนเลยจริงๆ
ชอบแบบไหนชอบผู้ชาย feel ไหน
หนูชอบคนที่เอ่อ
พูดน้อยหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ต้องพูดน้อยจะจะตลกจะอะไรได้หมดเลยแต่ขอแค่แบบไม่อวด แล้วก็เป็นตัวเองอ่ะคือให้หนูเห็นว่าเป็นตัวเองตั้งแต่แรกแล้วหนูหนูถ้าหนูชอบหนูรับได้ก็คือรับได้แต่อย่ามานั่งอวดหรือมา feel แบบว่าจะจ่ายให้ทุกอย่างจะแบบอะไรอย่างเงี้ยหนูหนูจะ ignore เลย ignore ตั้งแต่วันแรกเลยแต่นี่หนู หนูมีอะไรจะเตือนพวกพี่อย่าง
เอาว่ามาเลย
เอาที่พี่นุ้ยก่อนเลยหนูเตือนพี่นุ้ยก่อนเลยนะมาจีบสาวแบบมุกเก่าอย่างเงี้ยหนูว่าพี่ไปไลฟ์เหมือนเดิมดีกว่าแล้วหนูเตือนเลยนะเวลาไลฟ์เนี่ยน้ำในแก้วอ่ะเอาแค่แก้วเดียวพอสามแก้วเดี๋ยวลิ้นพันวันก่อนอะไรนะจะพูดอะไรล้านล้านหลานหลาน
เจ้าของร้าน
แต่เป็นอะไรเป็นอะไร
เจ้าของหลาน ลิ้นเหลวลิ้นเหลวตอนนั้นสิบเจ็ดคนไลฟ์พี่ตอนนี้เหลือสิบสี่แล้ว
อ้าวอีกสามอ่ะพี่
สามคนหายไปแล้วคนสนิทด้วยนะหายไป
ใคร
ใครอ่ะ
ไอ้เต๋าไอ้ตุ้ยไอ้กั๊ดไอ้เหี้ยไม่เคยเข้ามาดูเลย
ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ